เรื่องที่นมถามคุณหนูไว้ นมจะรอคำตอบนะเจ้าค่ะ
เฟื่องฟ้าตื่นเถอะลูก เช้าแล้วนะลูกไม่ไปทำงานหรือ
แม่จะให้ฉันเตรียมตัวไปสอนก็คงไม่ได้แล้วล่ะจ้ะ เพราะฉันลาออกจากที่นั่นแล้ว
แม่รู้จ้ะ
งั้นลูกก็นอนต่อได้ใช่ไหมจ๊ะ
ลูกตอบรับงานที่เรือนดอกเหมยแล้วไม่ใช่หรือ ไม่ไปก็ตามใจ
แม่ว่าอย่างไรนะจ๊ะ ตกลงแม่อนุญาตให้ฉันทำงานนี้แล้วใช่ไหมจ๊ะ
แม่ลองคิดทบทวนดูแล้ว ต่อให้แม่ห้าม ก็คงห้ามไม่ได้ สู้ปล่อยให้ลูกทำตามที่ใจต้องการน่าจะดีกว่า
แม่ไม่กลัวฉันเป็นอันตรายแล้วเหรอจ๊ะ
เฟื่องฟ้า ไม่มีแม่ที่ไหนที่ไม่ห่วงลูกตัวเองหรอกนะ แต่แม่อาจจะลืมนึกไป ว่าห่วงนั้น มันก็ไม่ควรรัดคอจนลูกไปไหนไม่ได้ และแม่ก็ไม่ควรหนีปัญหาอีกต่อไป ไปเถิดเฟื่องฟ้า ทำสิ่งที่ลูกต้องทำ แม่เชื่อ ว่าการที่เราตั้งมั่นในศีลในธรรมพระจะคุ้มครอง ต่อให้มีเรื่องร้าย หรืออันตรายใดผ่านเข้ามา ลูกก็จะผ่านไปได้
ขอบคุณแม่มากนะจ๊ะ ฉันจะดูแลตัวเองให้ดี ฉันจะไม่ทำให้แม่เป็นห่วง
อย่าลืมนะเฟื่องฟ้า ลูกคือแก้วตาดวงใจของแม่ แม่มีลูกคนเดียว ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ลูกต้องรีบบอกแม่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เข้าใจใช่ไหมเฟื่องฟ้า
ไม่มีคำว่าแพ้แม้แต่ความรักยากเย็น เพียงใดจะไม่มีวัน เลิกราต้องเป็นของ